สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีกันไหมคะ วันนี้นะคะจุ๋มก็จะมา unboxing นะคะ เกี่ยวกับเสื้อผ้านะคะAutumn นะคะ แล้วก็ Winter นะคะ ก็ได้มาหลายแบรนด์นะคะ ก็วันนี้นะคะอยากจะแบ่งปันนะคะว่าแบรนด์ที่จุ๋มใช้นะคะ ก็ใช้แบรนด์อะไรบ้างนะคะ ก็มาดูกันเลยนะคะ ก็เป็นแบรนด์สัญชาติฝรั่งเศสนะคะ ก็ได้มา2ตัวนะคะ ก็เดี๋ยวมาเปิดดูนะคะว่าจุ๋มได้อะไรมาบ้าง ก็ได้เป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ เสื้อเชิ้ตสีขาวนะคะ ชอบตรงนี้นะคะ point ของเขานะคะ ก็คือชอบตรงที่เป็นคอของเขานะคะ ก็จะมีอันนี้สวยๆนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะก็มี เข้าเซตกันนะคะ ก็น่ารักดี ต่อไปนะคะก็คือเป็นเสื้อไหมพรมนะคะ ก็เป็นสเวตเตอร์นะคะ แต่ว่าเป็นคอเต่านะคะ ตัวนี้ก็ไว้ใส่ช่วงเดือน 12 เดือน 1 นะคะ ก็จะหนาวมากนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เป็นเสื้อคอเต่านะคะ แบรนด์นี้เลยนะคะ ก็เป็นแบรนด์ Zara นะคะ Zara นะคะ Zara ที่จุ๋มซื้อมานะคะ ก็จะเป็น เสื้อนะคะ แล้วก็เป็นคาร์ดิแกนนะคะ แบรนด์ต่อไปนะคะ ก็คือแบรนด์นี้นะคะ ก็คือเป็นกางเกงนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นกางเกงนะคะ แบรนด์ต่อไปนะคะ ก็เป็นแบรนด์สัญชาติญี่ปุ่นนะคะ ก็คือ Celford นะคะ แบรนด์นี้นะคะก็คือ วัยรุ่นญี่ปุ่นนะคะ ก็ นิยมกันนะคะ แล้วก็แฟชั่นนะคะ แบรนด์ของเขานะคะมีชื่อเสียงมาก
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by? What a long night, the week was dragging by. I deserve a morning for myself and I. Yeah. Proud of my work, I turned it around. I'm burning the fuse, I don't wanna burn out. Gotta stay mindful, right? Nobody's calling me, so what's the rush? Who's waiting? Who's waiting? Ask for much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by?
ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ก็ยังไงนะคะ วันนี้นะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ ที่มานั่งรับฟังรับชมกันนะคะ ก็หวังว่าทุกๆคนนะคะจะ enjoy กับคลิปนี้นะคะ ก็เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย มาตาเน่